เมื่อกี้ไม่เห็นนาคอนในป่านะโอ้โหเอาจริงเอาจังฮะ โอ้โห เดินหนีอะไรครับ โอ้ โห โอ้ โห ชิบหายแล้ว มีมาพิวก่อนนะโอ้โหเลือดเรายังเด้งอยู่แต่เพื่อนเราล่วงไปแล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรครับตอนนี้แต่รู้แค่เรายังรอดอยู่แล้วก็ได้ double tap เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Doyser Channel นะฮะอยู่กับผมนะครับดอยฮะวันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะเอาตัว Mganga มาเล่นแบบ 5-5 นะฮะ ก็ทีนี้ก็ผมอาจจะมากับเพื่อนที่อาจจะยศต่ำหน่อยนะอาจจะแบบไม่ได้เจอคนโหดๆเท่าไหร่นะครับแต่ผมเอามาเล่นให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มากับเพื่อนผมคนหนึ่งนะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนะฮะเพื่อนคนนี้ชื่อมันเก่ามากนะดูจากการพิมพ์นะ อะไรอ่านไม่ทัน แฟนคลับพี่ดอยสักอย่าง ก็เอาเถอะครับเดี๋ยวไปรอดูกันในเกมดีกว่า <laughs> ครับไอตัว Mganga เนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยจะกลายเป็น spell ของ heal นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก heal เนี่ยมันจะทำให้มีโอกาสให้ทีมรอดได้ง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากตัวเรามันก็มี heal อยู่แล้วเป็น skill 2นะ ยิ่งทำทับซ้อนได้เท่าไหร่ก็ยิ่ง regen เลือดได้ไวนะครับบวกกับ heal ที่เรามีนี่ทำให้เราอาจจะ ทำให้ทีมแบบตายยากขึ้นได้นะครับเพราะงั้นก็เลยสำคัญนะครับ ก็ตอนนี้เรา ก็เจอแบบพวกวุคองนาคอสเซฟิสนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะยืนรอดไหมก็รอดูอีกทีนะส่วนเรื่อง set item เนี่ยผม เดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายคลิปแล้วกันฮะ เดี๋ยวขอเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะว่าเอาของไงนะครับอันนี้เป็นเซตครั้งแรกผมเริ่มคิดค้นนะว่ามันอาจจะใช้งานได้ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเปิด rune ให้ดูด้วยนะผมเพิ่งจัด rune ให้ตัวนี้เองนะครับ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ก็ชิ้นแรกจะขึ้นเป็นหน้ากากให้ได้ก่อนนะครับ skill หนึ่งนี้ up มาเป็น ท่าวางพิษนะ เราอาจจะต้องทำ damage จาก skill นั้นนะ ถ้าเรา last creep ได้เนี่ยมันจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับประมาณ 4-5 โกนะ 7-8 โกประมาณนั้นนะนิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้เราเวลได้ไวขึ้นนะฮะ อันนี้เขาเพื่อนผมที่เขาเอานาคอสมาไม่ได้เอา punish มาอันสายเขาเอง ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงก็รอดูนะ ตอนนี้ก็ยังทรงๆนะครับไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ มีเซฟิตอ๋อมาปล้น buff ไปแล้วนะผมไม่ได้เฝ้าให้เพื่อนนะช็อตเมื่อกี้ ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาปล้นนะ ส่วนตัวเนี่ยเซฟิตมันจะเริ่มโหดตอนเวล4นะเพราะว่ามันจะมีท่ากระโดด2อย่างนะ ข้างบนเราเก็บไปได้นะสลิมเนี่ยเลือด น้อยมากเนี่ย คือควรจะกลับได้แล้วถ้าเกิดเซฟิตเขา4ก็น่าจะ ผมเป็นปล่อยเขากลับบ้านแน่นอนนะ เนี่ยครับเห็นตัวเลขข้างบนหัวอามาแกนก้าไหมถ้าใครเคยเล่นก็คงเคยเห็นแล้วก็คือถ้าเลขเราใช้ skill ต่อทันมันจะกลายเป็นเลข2นะครับถึงเราจะ regen เหมือนคล้ายๆเขาติดพิษแต่เราจะเป็น regen เลือดแทนนะครับ ซึ่งมันทำให้เราค่อนข้างมีเลือดฟื้นฟูได้รวดเร็วนะถ้าเราใช้ skill 2เรื่อยๆอย่างรัวๆนะครับ ทำไมต้องรัวเพราะไม่รัวมันจะหมดเวลาก่อนครับหมดเวลาในการติดสถานไอ้ mark บนหัวไว้เนี่ย เราต้องรีบใช้นะครับ ก็นี้เราเห็นเดี๋ยวข้างบนว่า3ตัวนะครับ นี่ครับเห็นไหมถ้าเราใช้ทันมันก็จะกลายเป็นเลข2นะครับ ซึ่งพอเป็นเลข2เนี่ยมันจะทำให้เราเลข2เลข3เลข4เลข5มันตันที่5นะครับ ซึ่งมันทำให้เรา regen เลือดได้ไวขึ้นนะครับ regen เลือดได้ไวมันดียังไง <laughs> ก็เราพูดง่ายเราตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลากด ulti ก็ทำให้เรามี damage ตอน ulti แรงขึ้นด้วยนะครับ เช่นเดียวแต่ของศัตรูมันติดง่ายเพราะของศัตรูเนี่ยติดจากการตีธรรมดาก็ได้นะครับติดจากการใช้ skill ก็ได้มันเลยติดง่ายแต่ของเราเนี่ยไอ้ตัวไหนบนหัวเราเนี่ยมันต้องติดโดยการที่เราใช้ skill ของตัวเองโดนมีแค่ท่า2ที่ติด mark บนหัวเราได้นะครับ เราตีตัวเองไม่ได้เนาะ <laughs> ไม่งั้นมันคงง่ายฮะ โอเคครับก็ เมื่อกี้ไม่เห็นนาคอนในป่านะโอ้โหเอาจริงเอาจังฮะ โอ้โห เดินหนีอะไรครับ โอ้ โห โอ้ <laughs> เกือบตายเลยกระติ้งหนึ่งนะ นะครับอันติแล้ว โอ้โห โหสุดยอดเรา <laughs> เมื่อกี้รอดได้ไงวะเนี่ยกี้เลือดอยู่นิดนึงนะนาคอสนึงมาช่วยเราทันเวลานะ อันอุ้ยโห รอดไหมเนี่ย มาครับมา มานาหมดวิ่งกัน ก็คือแค่หมดหนีก็กลับบ้านก็ได้นะ เซตนี้ผมจะเน้นไปทางเจาะเกาะชิ้นแรกนะครับซึ่งจากเจาะเกาะชิ้นแรกเนี่ยมันเจาะเกาะเวท75นะฮะเดี๋ยวผมเปิด stat ศัตรูให้ดูนะเนี่ยตรงนี้สามารถเช็คเกาะเวทศัตรูได้นะครับเนี่ยตอนนี้เกาะเวทศัตรูเนี่ยมีอยู่ประมาณเนี่ย90 93 94 99นะครับไม่นับกาลีนะเนี่ยแล้วตัวเจาะเวทของเราเนี่ยอยู่ที่99นะเพราะงั้นไอ้ทุกตัวเนี่ยที่เราตีเข้าไปตอนเนี้ยมันจะเหมือนรับ damage เวท 100% นะครับ ถ้าใครไม่รู้นะว่าทำไมผมออกเจาะเวทก่อนชิ้นแรกนะครับเพื่อให้มันสามารถรีด damage ได้ง่ายนะฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น trick เลยนะสำหรับการเล่นเวทเนี่ยส่วนใหญ่ตัวคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบเล่นเวทไม่เอาเรียกว่าไม่ออกของเวทออกเจาะเวทก่อนนะครับมัวแต่ไปออกของเวทกันครับออกเจาะเวทก่อนจะคุ้มสุดนะครับหมายถึงชิ้นแรกนะครับเจาะเล็กๆไม่ต้องเจาะไม่ถึงขั้นเป็นหมวกใหญ่ๆก็ได้นะครับ ก็พยายามฮิวเพื่อนเรื่อยๆนะเพื่อนก็จะ สามารถ ไอตัวมังกรเนี่ยมันก็ติดไอ้นี่นะครับ มันก็ติดเขาเรียกว่าติดตัวเลขบนหัวนะแต่มันไม่โชว์เรานะครับมังกรกับคีดเนี่ย เราต้องจำเองนะเราทำไปกี่รอบแล้ว ครับประมาณนี้ เดนก้าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะถ้าในระดับที่ไม่สูงมากนะเพราะว่า มันไม่ได้มีความสามารถอะไรแปลกๆนะมันก็แค่เดินแล้วตีแล้วก็ skill ให้ถูกจังหวะยืนให้ถูกที่ถูกทางแค่นั้นเองนะ ก็ผมจะขึ้นเป็นดาบตีเร็วสีเหลืองก่อนนะครับ เนี่ยถ้า Mganga เกิดมันจะสู้กับนาคอได้นะครับ <laughs> อันนี้คือเขาเข้าพลาดนะเขาเข้ามาไม่ได้ยกผมแต่อย่างใดนะเขาเข้ามาเดินเล่นนะก็เลยโดนผมสวดเล่นไปก่อนนะเลือดเขาจะลดเยอะมากนะ โดนนะโดน โดนนะล่วงไปแล้ว หน้าที่เราคือฮิวทีมนะเนี่ย ดูจากสลิมนะเขาจะมีเลข4บนหัวนะแต่ไม่น่าทันนะ สลิมโดดตามไปแล้ว ปลาหอก <laughs> ปลาไม่โดนเราก็ถอยเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นโอ้โหแป๊บนึงเหมือนมีเขาจะมาดักนะ ครับ นี่ครับ ยังไงยังไงยังไงนาคอสวิ่งกด flicker มาเลย อันนี้คือข้อดีการกด flicker แต่ตอนนี้ผม mana น้อยมากเลยฮะ skill ที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ mana น้อยผมแนะนำเป็น ulti นะฮะเนื่องจาก ulti แรงสุดนะฮะในบรรดา3ท่านี้นะ ตอนนี้ผมเล่นยังไงส่วนใหญ่ผมกิน mana หมดตลอดนะฮะมันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะฮะ เพราะว่าถ้าเราฮิวเรื่อยๆเนี่ยแป๊บเดียว mana เรามีแค่เท่าไหร่ 1,600เองนะครับ skill หนึ่งใช้ประมาณ65ครับ แป๊บเดียวทั้งหมดนะครับผมจะเน้นเป็นท่า2มาก่อนนะเพื่อให้ได้การฮิวที่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ฮิวแรงด้วยนะฮะ แต่ใครอยากเล่นฝ่ายนะให้มันรุนแรงก็อัพ1นำนะแต่1บางครั้งถ้าเราใช้ไม่โดนมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่2นี่คือยังไงก็ฮิวเราโดนแน่นอนนะ คือพยายามฮิวไปให้โดนเพื่อนนะฮะ ผมจะไม่ได้เล่นเป็นสายพวก slow อะไรพวกนี้นะมัน ไม่ได้ชอบอย่างนั้นนะมันชอบแบบ damage มากกว่านะเพราะว่า slow นี่มันบางครั้งเราก็ slow มันก็กระโดดหนีอยู่ดีนะงั้น slow ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ โอ้ย ชิบหายแล้ว มีพิวก่อนนะโอ้โหเลือดเรายังเด้งอยู่ แต่เพื่อนเราล่วงไปแล้วนะ ไม่รู้เรื่องอะไรครับตอนนี้แต่รู้แค่เรายังรอดอยู่แล้วก็ได้ double tap เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหเจ็บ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  หิวไม่ทัน ตีตรงนี้กัน โหนาคอสจะแยกกัน ก็เวลาฆ่าคีป่าจะได้เลือดประมาณเท่าไหร่ 5% หรอไม่ชัวร์นะ ประมาณนิดหน่อยนะครับเอาว่าพอประทังชีวิตได้เวลาฆ่าคีป่าได้เนี่ย ตัวของ ไอ Mganga เนี่ยถ้าอยากให้ใช้ skill 2ได้ต่อเนื่องแบบไม่ต้องแบบรีบกดมากก็พยายามมี cooldown ประมาณ 20% เป็นอย่างต่ำนะฮะเพื่อให้กดท่า2ได้ง่ายง่ายๆนะฮะจะขึ้นเลข3ง่ายไม่ต้องแบบมานั่งกดรัวๆนะครับ เนี่ยก็ยังมีเวลาเอาผมกดช้าหน่อยมัวแต่พูดอยู่เนี่ย อ่ะนึง อ๋อแล้วข้อดีของ Mganga สายนี้มันจะตีป้อมได้นะเนื่องจากผมจะออกดาบที่เป็นเวทนะครับ ไม่ถึงนะโอ้โห ตายแล้วเขามาแล้วมั้งเนี่ยเอาไม่มานี่ว่ะ นี่ครับ ยืนสู้เลยฮะ นี่ครับ ไม่รู้ตอนนี้มัน ศัตรูมันไม่เก่งหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะ แต่ก็เอามาลองเล่นให้ดูนะนี่คือบิวที่ผมคิดเองนะว่ามันน่าจะใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็โอเคนะ แต่หลักตัวนี้ถ้าปาท่าอะไรท่าหนึ่งแม่นๆนี่จะค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ผมเล่นสายออกแนวเป็นตัว carry หน่อยๆนะครับ จะไม่ใช่สายแบบ support จ๋านะฮะ ถ้า support จ๋าจะได้อีกสายหนึ่งนะครับสายฮิวๆรัวๆนะฮะ สายนี้ก็จะมี damage ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ เรียกว่าไงทำต่อสู้ได้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเจาะเวทด้วยก็ เหมาะสำหรับการฆ่าคนนะฮะ ตัวนี้มันจะเหมือนกึ่ง carry กึ่ง sup นะครับ คือถ้า late game มาเนี่ย assassin จะไม่สามารถสู้กับตัวนี้ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้าง heal ได้ครับ มันจะเป็นเหมือนแบบ carry เป็น mage carry ได้นะ mana ไม่มีฮะ ตอนนี้ mana หมดครับอย่างหนัก แต่สลิมนี่เกิดมากฮะ มาดู buff ไม่มี ต้องรอ buff เกิดมันสลิมน่าจะเอาไปแล้ว <laughs> แต่นี่มีตีธรรมดานะ ตุ้ม ติดมูลา ไม่รอดนะ คือมันเวลาก่อนติดแล้วมันจะเหมือนจะสร้างพิษไว้นิดหน่อยด้วยนะครับ ไม่ นิดหน่อยจริงๆนะ แต่รู้สึกเหมือนจะแรงกว่าตีธรรมดานะครับเหมือนถึงพิษที่ออกมาจาก ulti แล้ว คือ ulti มันจะบึ้มเครื่องหมายบนหัวใช่ไหมแล้วมันก็จะ ทำ damage พิษต่อเล็กน้อยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้า ตัวของมาแกนก้าเกิดในทีมจะได้เปรียบมาก เพราะมันจะทำได้ทั้ง heal แล้วก็ได้ทั้ง damage ด้วยนะครับ ใครที่เข้าใกล้เนี่ย ใครที่เข้าใกล้นี่ก็จะโดน damage ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ศัตรูเข้าใกล้เราไม่ได้ด้วยแหละ โดน heal เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Mganga ฮะ แต่นี้ไม่ได้บอกเราลง rank อะไรแต่อย่างใดนะครับ เอามาเล่นธรรมดาทั่วไปนะผมก็เล่นกับเพื่อนที่ยศไม่ค่อยสูงด้วยครับ อาจจะไม่ได้เจอคนโหดๆเท่าไหร่นะฮะ ใครอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเอา Mganga ไปเล่น rank สูงๆได้นะครับ มันไม่ใช่ตัวที่โหดเหี้ยมเยี่ยงนั้นเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเปิด item ให้ดูนะ ก็ item Mganga ผมจะเป็นเซตอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะสลับนิดนึงนะ ผมสลับเป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เป็น ตัว เรียเบสซิ่งนะครับ แทนนะฮะ กับ จบค่อยจบด้วยหนังสือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอเทม Mganga นะ ไม่อธิบายเรื่องไอเทมนะครับ ส่วน เรื่อง rune เนี่ย Mganga ผมเป็นเซตนี้นะครับ ซ้ายนี่เป็นสีแดงนี่เป็น Desolate 10 ก้อนนะ ตรงกลางเป็นสปิริตนะ ผมต้องการตีเร็วกับวิ่งเร็วนะ เพื่อมันทำให้ตัวมันคล่องตัวนะ ส่วนด้านขวาเป็น Purity นะ เพื่อให้มัน ได้ลด cooldown เพื่อให้ใช้ท่า2ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย แล้วก็ขอฝากแฟนเพจผมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ใครอยากติดต่อผมก็ฝากแฟนเพจไว้ด้วย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สวัสดีครับ